ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมวดฟื้นเด้อนะครับเราก็เดินทางจาก นะครับ ชุมชนยูทูบเบอร์นะครับนาลุงพลป้าแตนนะครับเพื่อ มาซื้อถังนะครับไปใส่น้ำนะครับ ระยะทางนะครับก็ จาก ชุมชนยูทูบเบอร์ นาลุงพลป้าแตนมาก็ ประมาณ สิบสองกิโลนะครับสิบสองกิโล นะครับเราก็จะมาซื้อถังนะครับที่นี่นะครับ อัศวินค้าถังนะครับจำหน่ายถังทุกชนิดนะครับ อันนี้นะครับเราก็จะเดินเข้าไป นะครับก็จะมีถัง ถังน้ำนะครับถังน้ำ นะครับเราก็จะมาซื้อถัง นี่นะครับก็จะเป็นถังนะครับถัง ใบนี้นะครับใบนี้ นะครับ เราซื้อไปหนึ่งถังแล้วนะครับไม่พอใส่น้ำนะครับ ถังหนึ่งก็ ราคานะครับถังหนึ่งราคา หกร้อยบาทนะครับหกร้อยบาท นะหกร้อยบาทนะครับ อันนี้ก็ประมาณ ประมาณสองร้อยลิตรนะครับ <coughs> ถังนี้ประมาณสองร้อยลิตร เราก็ไปใส่น้ำเพราะว่ามันจะเป็นพลาสติกนะครับ พลาสติกไม่ขึ้นสนิมนะครับไม่ขึ้นสนิม ตอนนี้เรากำลังหาเจ้าของอยู่นะครับ เจ้าของที่จะมาขายถังนะครับเจ้าของร้าน ตอนเช้าก็มาซื้อไปแล้วหนึ่งถังนะครับหกร้อยบาทนะครับ แต่ไป ใส่น้ำรองน้ำไม่พอใช้นะครับก็มาเอาอีกหนึ่งถัง นะครับรวมแล้วก็ราคา หนึ่งพันสองร้อยบาทนะครับ หนึ่งพันสองร้อยบาท นี่นะครับ หนึ่งพันสองร้อยบาท นี่นะครับถัง ใบนี้นะครับ ใบที่เจาะแล้วนะครับใบที่เจาะ ใบที่เจาะตรงนี้ออกแล้วนะครับ อันนี้ยังมีฝาอยู่นะครับ ถ้าเราซื้อใบนี้เราจะให้ เจ้าของร้านเจาะนะครับ เจาะรอบบริเวณตรงนี้ออก นะครับ แต่ว่าเราจะเอาถังที่เจาะแล้วนะครับมีถังที่เจาะแล้ว นะครับถังที่เจาะแล้วก็จะมีสองถัง เราไปซื้อเป็นหนึ่งถังนะครับเราคิดว่า จะเอาถังนี้ดีกว่านะครับถังนี้ดีกว่า เพราะว่าเมื่อเมื่อเช้านี้ก็ เมื่อเช้าก็มาซื้อไปแล้วหนึ่งถังนะครับหนึ่งถัง นะครับราคาหกร้อยบาทนะครับหกร้อยบาท ตอนนี้ก็เจ้าของร้านก็เดินทางมาแล้วนะครับ อันนี้แหละครับถังใบนี้เราก็จะเอาขึ้นรถนะครับให้เจ้าของร้านเอาขึ้นรถนะครับราคา นะครับหกร้อยบาทนะครับหกร้อยบาท อ๋อใบนึงไปทางไหนแล้ววะ โอ้ นี่นะครับเราก็จ่ายเงินนะครับ เป็นเงินนะครับหกร้อยบาทนะครับต่อถังหนึ่งใบนะครับ
ขอบคุณครับ
นะครับแล้วก็ซื้อไปสองถังแล้วนะครับวันนี้ ตอนเช้ามาเอากับคุณพ่อของ เจ้าของร้าน นะครับก็หกร้อยบาทเหมือนเดิมนะครับ ครับ นี่นะครับ อันนี้ก็เป็น ร้านนะครับอัศวินค้าถังนะครับ จำหน่ายถังทุกชนิดนะครับทั้งปีกและส่งนะครับ นี่นะครับหมายเลขโทร นะครับ หมายเลขโทรศัพท์ นะครับก็ขออนุญาตแล้วนะครับขออนุญาตเจ้าของบ้านแล้วนะครับ เจ้าของบ้านนะครับถ่ายได้นะครับถังนะครับ ถ้าท่านใดต้องการ ถังใส่น้ำนะครับถังใส่น้ำ หามาซื้อมาหาได้นะครับ ที่อัศวินค้าถังนะครับ ก็อีกประมาณ หนึ่งกิโลก็จะถึง สามแยก สามแยกหนองแวงนะครับสามแยกหนองแวงใต้นะครับ สามแยกหนองแวงใต้ก็จะเดินไปทางนี้นะครับไปทางนี้ ก็จะไปทางนี้นะครับอีกประมาณ สาม อีกประมาณหนึ่งกิโลเมตรนะครับก็จะถึง สามแยกหนองแวงใต้นะครับ อันนี้เราเอาถังนี้ไปใส่น้ำนะครับ เป็นถัง เป็นถังพลาสติกนะครับเวลาใส่น้ำจะไม่เข้าสนิม จะไม่ขึ้นสนิมนะครับ เราก็จะเดินทางกลับนะครับหลังจาก เอาถังขึ้นรถแล้วนะครับ ราคา ใบละหกร้อยบาทนะครับใบละหกร้อยบาท นะครับ เป็นถังพลาสติกนะครับถังพลาสติก เมื่อเช้านี้ก็มาซื้อไปซื้อไปหนึ่งใบ ตอนเย็นก็มาซื้อไปอีกหนึ่งใบนะครับ สำหรับระยะทางนะครับจาก ชุมชนยูทูบเบอร์นาลุงพลป้าแตนมาก็ประมาณ สิบสองกิโลนะครับสิบสองกิโล จาก หน้าร้านไป สามแยก หนองแวงใต้นะครับก็ประมาณ สิบกิโลโอ้ประมาณหนึ่งกิโลนะครับ จากนี้ไปกุดเรือคำนะครับแปดกิโลนะครับ จากหน้าร้าน อัศวินค้าถังนี้ไปประมาณ แปดกิโลนะครับ ครับเราก็จะเดินทางกลับนะครับ ตอนนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ดูคลิปย้อนหลังช่องหมวดพื้นเด้อด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ ก็จะเดินทางกลับแล้วนะครับตั้งแต่เวลานี้นะครับก็ขอฝากผลิตภัณฑ์ นะครับของ เครื่องหมาย ที พี Skin นะครับไม่ว่าจะเป็น นะครับ ที พี Coffee ซี Sea Buckthorn Plus เบต้าคูแคนเจลอาบน้ำเจลล้างหน้า เซรั่มครีมบำรุงผิวหน้า ที พี Skin นะครับแล้วก็ ที พี โกโก้ นะครับ ดื่มเพื่อสุขภาพ แล้วก็เสื้อ ปาริจิตนาคราชนะครับสามร้อยห้าสิบบาท แล้วก็ยังมีผลิตภัณฑ์นะครับเคียงข้างลุงมาตลอดก็จะมี นะครับมาดีพิษนะครับบายรัชนี ลูเทนแซดนะครับบายมั่งมี และยาสีฟันเจมเฮิร์บสมุนไพรวังไพร นะครับสามารถสั่งซื้อสั่งหาได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สี่ เจ็ด ห้า สอง หก ศูนย์ เก้า แปด ห้า หก ห้า ห้า สอง หก หก ศูนย์ หก สาม สอง สี่ สอง ห้า หก สี่ สี่และ ศูนย์ เก้า สอง สาม เก้า สอง นะครับสี่ สี่ ห้า แปดนะครับในนามช่องหมวดฟื้นเด้อนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ จบลงเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังคลิปย้อนหลังช่องหมวดฟื้นเด้อขอบคุณนะครับ มาถือซื้อถังไปใส่น้ำนะครับ สองใบนะครับสองใบ เมื่อเช้านี้ก็ซื้อใบหนึ่งนะครับแต่นะใส่น้ำไม่พอใช้ก็เลยมาอีกหนึ่งถังเป็นสองถัง นะครับเพื่อไปไว้ที่บ้านพักนะครับชุมชนยูทูบเบอร์ นาลุงพลป้าแตนนะครับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ฝากติดตามคลิปย้อนหลังของช่องหมวดฟื้นเด้อด้วยนะครับสวัสดีครับ